เอา เอาละสิ โอ้ย ครับ โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย แม่ไม่ยอมผู้ชม สุดจัดสุดจัด เป็นไหนลูกพี่ อีกวะอีกวะ โอ้ย รอบที่แล้วนี่ โอ้ย บีบหัวใจคนถ่ายคลิป โอ้ ของแท้ของแท้ เขาบอกว่าเจ็บไม่จำครับต้องทำอีกรอบ ขอซ้ำฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิต มาดูช็อตปีนบ่อของเจ้าคุณปู่บ้าง เจอลีลาการดำแบบเทพๆนะครับ แหมหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ฮะ เก๋ากึกขนาดนี้เอาแรงมาที่ไหน ป๋าเหี่ยวบอกว่า วางเครื่อง EH 700ครับ168เครื่องไม่เล็กไม่ใหญ่ฮะ แต่ว่ามันเด็ดที่เกียร์ครับ เกียร์อีตันฟูลเลอร์ โหดจัดทุกรอบฮะ <laughs> บวกกับแรงคนครับ คนนี่เขาสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว รถขุดดีวิลลอน บายดูซาน DX 220A -2 ครับ เครื่อง6สูบนะฮะ175แรงม้า ในระบบ Direct Injection Turbo ครับ จากคันเก่าคันใหม่ ปริมาณตักนี่ใส่เท่ากันครับ ไม่มีออมมือให้ ไม่ได้บอกว่าแก่แล้วไง ใส่เหมือนกัน สัญญาณแตรเหมือนจะมา ฝนก็จะมาแล้วผู้ชม โอ้ย ขออีกสักตักหนึ่ง ทำงานหน้าฝนครับ ฟ้าฝนหยุดให้ประมาณสักครึ่งวันนี่ก็จัดเหมือนกันนะ มาปุ๊ สู้ๆนะปุ๊ พวดหลับเป็นยังไงพี่น้อง ว่าธรรมดาเด้อเนี่ย ไม่มีหมดนะครับ ถึงแก่ แต่ยังไหวฮะ มา อีกซีกด้านหนึ่งครับนี่เกลอเขามาด้วยกัน วิ่งงานในวิ่งประจำด้วยกันครับไปไหนไปกัน อีกคันหนึ่งครับ ทีมเดียวกัน โอ้ ออกไหวไหมเนี่ย ในคลิปที่แล้วครับไปเจอพี่หลงฮะ ล้อหายเลยขึ้นนั้น ต้องใช้เป็นแบ็คโฮ2คันนะครับงัดกัน เอาสัญญาณแตรครับ2คันเลย เสียงเดียวกัน มาให้เกียรติทางตรงก่อน โอ้ ได้ของเขาแล้วครับ เหมือนจะหมดครับ หมดไหมหมดไหมครับ หมด มาพี่หลง ขอลองทางอีกรอบนึงขอแก้มือฮะ รอบที่แล้วนี่ โอ้ย บีบหัวใจคนถ่ายคลิป โอ้ ของแท้ของแท้ เขาบอกว่าเจ็บไม่จำครับต้องทำอีกรอบ <laughs> ขอซ้ำฮะ แต่เล็กแต่ใหญ่ครับตักนี่ให้เท่ากันเลย เอา ขอแก้มือครับ โอ้ สับโดดไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวใจนักสู้ครับ เบาเลยอะ โอ้นี่ใช้เวลาเพียงแค่8 นาทีนะผู้ชม กลับมาแล้วครับคุณปู่ ทีเด็ดครับแห่งบ่อนี้ เรียบร้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย